ชีวประวัติพระฐานสโม หลวงปู่ชอบ ตอน อันนี้บ่เขาเอื้นว่ารถ พระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโม เล่าเรื่องตลกของท่านเกี่ยวกับรถยนต์ให้พระลูกเณรหลานฟัง ท่านบอก สมัยเป็นเด็กเราไม่เคยเห็นรถยนต์มาก่อน สมัยเราเป็นเด็กรถยนต์กลไกในประเทศไทย ยังมีไม่มากอย่างทุกวันนี้ สมัยก่อนกรุงเทพเมืองหลวง รถลาม้าเหล็กมีแทบจะนับคันได้ สมัยเราเป็นเด็กพาหนะที่ใช้ในการเดินทางดีที่สุดคือล้อเกวียนหรือไม่ก็ม้ากระจ้อนพื้นเมือง ถ้าไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกในการเดินทางเหล่านี้แล้วคนสมัยก่อนเขาจะเดินทางด้วยออสติน เดินตีนเปล่า พอย้ายมาอยู่บ้านหนองบัวบาน ท่านได้ยินคนเฒ่าคนแก่เล่าเรื่องรถยนต์ให้ฟัง คนเฒ่าคนแก่บอกท่านว่าที่เมืองอุดรมีรถคันหนึ่งเป็นรถประจำตำแหน่งของเจ้าเมืองอุดร ถ้าอยากเห็นรถยนต์กับแสงไฟฟ้าให้ไปดูที่เมืองอุดร สมัยก่อนท่านว่าไม่มีแสงสีให้เห็นเหมือนอย่างทุกวันนี้ ตอนไปขายของที่อุดรพอตกเย็นท่านกับเพื่อนจะไปยืนคุยกันใต้แสงไฟฟ้า พอได้ยินเสียงยามเคาะระฆังบอกเวลาสามทุ่ม ท่านกับเพื่อนก็จะพากันกลับที่พักเพราะเขาจะดับไฟตามถนนหนทาง สมัยนั้นเมืองอุดรพอสี่ทุ่มเขาก็จะดับไฟตามถนนหนทาง องค์ท่านหลวงปู่ชอบ ไปขายของเมืองอุดรเทื่อใดก็บ่ได้เห็นรถกับเขาจักเทื่อ รถแท้ๆเป็นจังใดก็บ่ได้เห็นกับเขา เห็นห้อยล้อก็คิดว่าเป็นห้อยเกวียน ห้อยเกวียนทางนี้มันคือใหญ่แท้ หมู่ไปนำกันมันว่าให้ บักห่ามึงห้อยใหญ่ๆจังซี่เขาเอิ้นห้อยรถบ่แม่นห้อยเกวียน บักปึกหลวง พอเล่าจบพ่อแม่ครูอาจารย์หัวเราะจนน้ำตาเล็ด พวกกองหนุนยุทธการบันเทิงอย่างพวกเราก็ขำลั่นไปตามๆกัน องค์ท่านขำตัวเองในตอนนั้นที่ไม่รู้จักรถยนต์จนถูกเพื่อนว่าให้ ท่านว่า ตอนเป็นฆราวาสเราไม่เคยเห็นรถยนต์ของจริงสักครั้งเลย จนเราบวชมาแล้วถึงได้เห็นรถยนต์ของจริง เราเห็นรถยนต์ของจริงตอนอายุยี่สิบแปด พรรษาห้า ท่านว่า ตอนนั้นเรามาเที่ยววิเวกทางเมืองเลยหล่มสัก สมัยนั้นเมืองเลยหล่มสักยังไม่มีทางรถยนต์วิ่งหากันเหมือนทุกวันนี้ สมัยนั้นจะมีแต่ทางล้อเกวียนของพวกพ่อค้านายฮ้อยเขาเที่ยวป่าเอาของไปขายทางรถยนต์เมืองเลย หล่มสักสมัยนั้นจะมีแต่ทางรถลากสูงเท่านั้น วันที่เห็นรถยนต์ เราเดินออกจากป่าไปหล่มสัก ระหว่างเดินตามทาง รถลากไม้มา ได้ยินเสียงดังกระหึ่มมาจากทางด้านหลัง เราสงสัยว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่จึงหยุดฟัง ฟังไปฟังมาก็แยกไม่ออกว่าเป็นเสียงอะไรกันแน่ เพราะไม่เคยได้ยินเสียงนี้มาจากที่ไหนมาก่อน เสียงนี้มุ่งมาทางเรายืนอยู่ ฝุ่นนี้ฟุ้งกระจายไปทั่ว เห็นฝุ่นฟุ้ง เราเข้าใจว่าพวกสัตว์ป่าหมู่ใหญ่ มันคงตกใจวิ่งหนีอะไรมาทางนี้ หลวงปู่ชอบ เฮาหลบอยู่พุ่มไม้จอบเบิ่งว่ามันคืออีหยัง เสียงดังอื้อ อื้อ อื้อ มาทางเฮา ฝุ่นไงง่องกบทีบ พอเห็นตัวตนต้นเสียงแล้ว ที่คิดว่ามันเป็นเสียงสัตว์ใหญ่อย่างช้าง อย่างควายป่า งัวป่า มันบ่แม่นติ คิดแวบขึ้นมา เอ๊ะ อันนี้บ่เขาเอิ้นว่ารถ พอคิดว่าเป็นรถ เฮาย่างออกไปเบิ่งมันใกล้ๆ อยากเห็นมานานแล้ว รถยนต์คันแท้ๆ มันเป็นจั่งใดวะ คนขับรถซุ่งเห็นพระเขาถาม อาจารย์สิไปทางใด ถ้าสิไปลม กะนิมนต์ขึ้นรถไปนำกัน เฮาบอก อาตมาสิไปลม คนขับก็ให้แอดรถเอาบริขารเฮาขึ้นรถ รถยนต์คันนี้บ่มีประตูเด้ เวลาขึ้นก็มุดหัวเข้าไปโลด บ่ต้องมาเสียเวลาเปิดปิดประตูให้ยุ่งยาก บ่อนนั่งก็เป็นไม้กระดานแข็งโป๊ก บ่นุ่มดากคือจั่งบ่อนนั่งรถสมัยนี้ โอ้ ได้ขี่ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดสบายแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่หลวงปู่ชอบ ท่านได้เห็นรถยนต์ และได้นั่งรถยนต์ องค์ท่านเห็นรถยนต์ครั้งแรกเมื่ออายุ ยี่สิบแปด ปี ตอนองค์ท่านเล่าไป หัวเราะไป พวกพระหนุ่มเนียนน้อยพลอยพยัก พากันกลั้นไม่อยู่ หัวเราะขำขันกับเรื่องเล่าขององค์ท่าน พ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านได้ยินเสียงหัวเราะของพระลูกเณรหลาน องค์ท่านยิ่งขำหนักขึ้นกว่าเก่า จนปล่อยฮาชุดใหญ่ออกมา ท่านว่าคนเราเกิดต่างยุคต่างสมัย ความเจริญทางด้านวัตถุของแต่ละยุคสมัยมันต่างกัน สมัยท่านเป็นฆราวาสอยู่บ้านโคกมน บ้านหนองบัวบาน ยังไม่มีรถยนต์สักคัน ที่บ้านหนองบัวบานสมัยนั้น มีเพียงจักรยานคานคู่ผู้ใหญ่บ้านคันเดียวเท่านั้น ที่บ่งบอกความเจริญของหมู่บ้าน เรียนถามองค์ท่าน รถคันที่พ่อแม่ครูอาจารย์นั่งนั้น ยี่ห้ออะไร ท่านบอก เราไม่รู้ว่าเขาเรียกรถอะไร รู้แต่ว่ารถคันนี้มันเป็นรถลากไม้ซุง ผู้บันทึกเรียนถาม รถลากซุงคันนี้นั่งสบายดีบอกขอรับ พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านบอก นั่งสบายให้ มองนั่งก็เอาไม้แป้นมาปูนั่ง ทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อ เวลารถแล่นก็เต้นดองๆไปคือกบนี่ เฮานั่งหัวฟัดหัวเวียงไปตลอดทาง ฝุ่นก็ไงง่อง จักหัวพระหัวโยม แดงจึงคืงปันหัวฝรั่ง องค์ท่านเล่าไป หัวเราะไป อย่างอารมณ์ดี ส่วนตัวแล้วตนเอง ชอบเวลาที่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านยิ้มหรือหัวเราะ เพราะรอยยิ้มเสียงหัวเราะองค์ท่าน เป็นธรรมชาติ เหมือนเด็กไร้เดียงสา รอยยิ้มเสียงหัวเราะของพ่อแม่ครูอาจารย์ชอบ เป็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่สดใส เปิดใจ เปิดโลก ให้ผู้ที่พบเห็นสัมผัสได้ด้วยใจตน จนองค์ท่านหลวงปู่เทศ เทศรังสี เรียกรอยยิ้มขององค์ท่านหลวงปู่ชอบว่า ยิ้มเปิดโลก บรรยากาศการสนทนากัน ระหว่างองค์ท่านหลวงปู่ชอบกับพระลูกเนรหลานในเรื่องนี้สนุกสนานมากเป็นพิเศษ นานทีปีหนจะได้เห็นพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านปล่อยฮาชุดใหญ่ออกมา ฮาชุดใหญ่ขององค์ท่านหลวงปู่ชอบขนานแท้นั้น จะต้องเห็นฟันทั้งสี่ซี่ขององค์ท่านที่ยังเหลืออยู่ ถ้าพ่อแม่ครูอาจารย์หัวเราะจนมองเห็นฟันทั้งสี่ซี่ขององค์ท่านเมื่อไหร่นั้น นี่คือฮาชุดใหญ่ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ชอบขนานแท้ ปกติหลวงปู่ชอบท่านจะไม่ให้ความสนใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ มีที่ท่านถามหาบ่อยๆ ก็คือรถเข็นขององค์ท่านเท่านั้น เวลาจะเดินทางไปไหน ใครจะเอารถอะไรมารับส่ง ท่านก็ไม่เคยถามถึงเรื่องรถยนต์คันนั้นๆเลย ถึงจะเอารถญี่ปุ่น รถยุโรปอย่างหรูมารับส่ง ท่านก็ไม่ให้ความสนใจแสดงออกให้เห็น มีรถลากซุงคันนี้แหละที่ท่านบอกว่าขี่ดีที่สุดกว่ารถทุกคันที่องค์ท่านเคยนั่งมา พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านว่า รถคันนี้บุกป่าลุยเขาดี พระกรรมฐานเราถ้าได้นั่งรถคันนี้แล้ว มั่นใจได้เลยว่า เสือช้างจะไม่กล้าเข้ามารบกวน เสือช้างจะกลัวเสียงรถคันนี้ เพราะเสียงมันดังข่มป่าจนแสบหู ท่านว่า รถคันนี้เสียงมันดังหลาย จนเฮาหูดับตับไหม้ไปหลายมือ